สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ เจ็ด บาปเหมือนเดิมนะครับผมนะมีตัวละครใหม่เราก็ต้องเอามาลง arena นะครับผมนะเออ <laughs> อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าฟาร์มอาวุธศักดิ์สิทธิ์นานไปนิดนึงนะ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมก็ทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ครบอ่าทุกตัวแล้วนะครับ รวมถึงปั้นอ่าตัวละครของ collab รอบนี้เนี่ยครบหมดทุกตัวแล้วนะครับผม นะก็วันนี้จะเป็น full team จะเรียกว่าเป็น full team ภูตก็กาลาอยู่เพราะมันมีมนุษย์อยู่คนหนึ่งนะครับ อาจจะแล้วก็ลูกครึ่งมนุษย์อีกคนหนึ่งเนาะ เอาเป็นว่าอ่าในฐานะที่อ่า อ่ามันใช้ stack ภูตเรานับมันเป็นทีมภูตแล้วกันนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูที่ทีมเลยแล้วกันนะครับสำหรับอ่าทีม collabo รอบนี้นะครับนะทีม collabo ของเรารอบนี้ก็ดีหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องแยก เนาะเรียกว่าอ่าเป็นทีมที่จัดมาเพื่อ สาม ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ คือมามาปุ๊บนี่คือต้องเล่น สาม ตัวนี้นะ ถ้าจะเล่นทีมอ่า full ภูตของ อ่า collabo นะครับนะขาดตัวใดตัวหนึ่งนี้ไม่ได้จริงๆนะทีมเนี้ย <laughs> ขาดปุ๊บนี่คือทีมอ่าแตกสลายแน่นอนนะครับทีมนี้อ่าตัว damage หลักของเราจะเป็น Shadow นะครับ แล้วก็อีก สอง ตัวเนี่ยจะเป็น sub damage แล้วก็ sup ที่ดีของทีมนี้ก็คือ Beta นะครับ น่าจะดีที่สุดแล้วนะ โดยอาหารเนี่ยผมจะกินเป็นอ่าระดับพลังต่อสู้นะ เน้นเปิดก่อนนะครับผม หรือถ้าเกิดใครอยากดูอ่าว่าผมคิดเห็นยังไงกับทีมนี้เนี่ยสามารถอ่า ดูได้ครับอ่าหลังคลิปเลยนะครับนะ วันนี้ผมอาจจะมาลงสัก สาม ตานะ อาจจะไม่ได้ลงเยอะนะครับ เพราะว่าจะเอามา test ให้ดูเฉยๆ ในส่วนของ Artifact นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเซตอ่าพลังโจมตีอ่าระดับพลังต่อสู้นะครับนะอ่าเน้นเปิดก่อนทุกทางนะครับ ถ้าเปิดทีหลังนี่ อ่ามันก็มีโอกาสชนะนะครับ แต่ว่ามันต่ำในส่วนของ อ่าอุปกรณ์นะครับนะอุปกรณ์เนี่ยอ่า Shadow นะครับ Shadow จะใส่เป็นเลือด damage คริหรือใครจะใส่เป็นเลือดป้องกันก็ได้นะครับ เพราะว่า Shadow ใช้อ่า stat เลือดในการโจมตีนั่นเองนะครับนะยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงนะครับนะบวกกับอ่า passive ของ Shadow ด้วยนะครับนะ แล้วก็ตัวต่อมา Alpha นะครับ Alpha เล่นได้ สอง เซตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเซต damage คริอ่าพลังโจมตีกับ damage critical หรือว่าจะเป็นเซตเลือดกับ damage critical เหมือน Shadow ก็ได้นะครับสำหรับ Alpha เนาะถ้าเกิดใครอยากคิวแรงหน่อยก็เล่นเซตเลือดนะครับผมแต่ถ้า อ่าใครอยากอ่าไม่มั่นใจใน damage ก็ใส่เป็นเซตพลังโจมตีแล้วก็ damage คริก็ได้นะครับนะหรือใครจะใส่เป็นอ่าพลังโจมตีพลังป้องกันก็ได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ไปลองมาอ่าอัลฟา อ่ายืนไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับใน turn ที่สองนะ อ่าในช่วง turn แรกเนี่ยอัลฟาเนี่ยพอยืนได้นะครับ แต่ว่าหลังจาก buff หมดนะครับนะอัลฟาก็จะเริ่มอ่าตัวสลายนะครับ ต่อไปนะครับแลนสล็อตแลนสล็อตจะใช้เป็น damage ครินะครับผมนะใครไม่มี แลนสล็อตเนี่ยสามารถอ่าขยับขยายไปเล่นทีมมนุษย์ก็ได้นะครับนะอ่า อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับนะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเบต้านะครับตัว sup นะครับตัว sup จะใส่เป็นเซตเลือดป้องกันนะครับผมนะคือจริงๆจะเอาเบต้ามายืนหน้าก็ได้นะครับ แต่ว่าลองแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ อ่าที่คือมันเล่นได้นะครับ แต่ว่าอ่า damage มันไม่ไวเท่ากับเอาแลนสล็อตมายืนข้างหน้าเนาะเออผมก็เลยเอาแลนสล็อตมายืนนะครับนะ ถ้าถามว่ามีตัวละครไม่ครบนะครับอ่าถ้ามีแค่ชาโดว์ตัวเดียวเนี่ยแนะนำให้ไปจัดทีม full มนุษย์นะครับ เล่นได้เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องมีนาเซียนนะครับ ถ้าไม่มีนาเซียนก็กลับไปเล่นทีมอ่าทีมเดิมนะทีม Hell ก็ยังเล่นได้อยู่นะ เท่าที่ผมเจอมา มันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวยังเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมอ่าบอกอีกทีตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับนะ ก็พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะละ ถ้างั้นเราไปเริ่มกันที่ตาแรกเลยแล้วกันนะครับ หวังว่าวันนี้เราจะมีชัยชนะนะครับ ปกติรีวิวทีไรนี่คือผมอ่าแพ้ยับเยินทุกทีนะ <laughs> ตาแรกเนี่ยก็จะเจอเป็นทีมเดียวกันเลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้ สามแสนห้าหมื่น นะครับ สามแสนห้าหมื่น เขาน่าจะมีหลบหลีกไหมผมไม่แน่ใจ คือผมไม่แน่ใจไม่อยากใช้อันนั้นด้วยนะ ผมเล็งอัลฟาก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะไปนะครับอ่าโอเค ไม่โดนหลบหลีกเนาะเออแล้วก็ห้ามตีด้วย skill เดี่ยวไปก่อนเออถ้าโดนนี่คือ <laughs> เจ็บแน่นอนอ่าปราบปรามปีศาจถือว่าแรงใช้ได้เกือบตายนี่ถ้าได้ขั้นสามนี่ผมว่าอัลฟาน่าจะไม่รอดอ่าเดี๋ยวยังไงเราต้องรอให้อ่า passive ของม่านหมอกเนี่ยหมดไปก่อนนะครับ เราถึงจะใช้ debuff ได้เนาะอ่าโอเค ผมเจอบอทปะเนี่ย เอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มนะต่อไปใครอ่ะ โอเคชาโดผู้นำองค์กรฟาดแสลงเลย เอาอัลฟาเนี่ยเคลียร์ไปนะครับนะ เราจะได้ล้าง debuff ด้วยนะครับ แล้วก็ heal ด้วยนะอ่าโอเคนะครับ ได้ผลเหมือนกันเนาะเอา skill ไหน เล่นก็ได้ ขอแค่อัลฟาเป็นคนฆ่าก็พอ โอเค ปิดไปหนึ่งนะครับไอ้ที่หัวหน้าองค์กร หัวหน้าองค์กร และอัลฟาเราก็ไม่ โอเค ไม่น่ารอดละอัลฟาเออ นี่กัสไนอ่ะมาเลย ตึงๆ โอเคอัลฟาไม่รอด ไปแล้วหนึ่งศพ เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ตาหน้าเราน่าจะเก็บ อ่า พี่แลนได้เนาะ อ่าเพื่อความชัวร์นะครับนะ เออ ยิงไปก่อนปิ้วทีหนึ่งแล้วก็เอาชาโดว์แล้วกัน เออ มีมิคุโยขอกอย่างละครึ่งหลอด มีคนจะไปละอ่ะแลนสล็อตแคชชิ่งคือบาลาดโอเค เก็บยกตี้มานะครับ ตาที่สองนี้จะเป็นทีม full อ่า เรียกว่า full พูดแล้วกันนะครับ เราก็จะเล็ง อ่า ตัวของอัลฟาเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่า อ่า ถ้าเกิดเราเคลียร์อัลฟาได้ไวเนี่ย เรามีโอกาสที่จะชนะสูงมากๆนะครับนะ ปาดก่อนแบบเบาๆ แล้วก็ ซาโยนาระ <laughs> เบาๆ แต่ละตัว อืม ไอ้นี่ค่อยหวังพึ่งได้หน่อย อ่ะ มาเขาห้ามก่อน ซาโยนาระ ห้ามไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ต่อยมาทีหนึ่งนะทีนี้แหละ รอลุ้นเลย เออ โพซิไลเซชัน สาผินเรียบร้อย อัลฟาเราไปซะ เออ โอทิวเลย อัลฟา อ่ะ อันนี้ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อยไปอีกทีหนึ่งเพิ่ม อ่า passive ให้แลนแลนสล็อตนะครับ เออ อาโซบี แรงอยู่ อาโซบี ถือว่าแรงอยู่ โอโมชิโร่ เรียบร้อย ธนูไม่ได้ใช้ <laughs> เอาไป ธนู แคชชิ่งคือบาลาด เออ ได้อยู่นะ อ่ะ แคชชิ่งบาลาด โอเค เรียบร้อยนะ ถือว่าไม่ ไม่มีใครโดนนะครับ โอ้โห แรง แลนสล็อต อีกที เออ เลโซสไตฟอลอ่ะ อาริงคือการ์เด้นอ่ะ ทีนี้เราจะทำกันไง ทำ ทำยังไงกันดีล่ะผู้นำองค์กร เออ ขอดูก่อน Cashing Ballad เข้าไหม เออ อาร์โซวี น่าจะได้ ผมว่าผมน่าจะเก็บได้อยู่นะครับ อ่า ขอแค่เข้าครึ่งหลอด อ่า น่าจะเก็บได้แหละนะครับ อ่ะ Cashing Ballad อืม ได้นะ ลาก่อน
早めに片をつけない。
อ่ะ มา เออ ลดเกณฑ์อันติ สองจุดเลยเหรอ ฮิวด้วยไม่ขึ้น ล้าง debuff อย่างเดียว เราไม่มีการ์ดนี่บ้างอะ การ์ด buff อะ ถ้าการ์ด buff ขึ้นนี่คือ อ่า ดีอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า เออ อาร์โซบี ไหนโชว์พลังหน่อยเบต้า ฟาด <laughs> damage เบต้าอย่างน่ารัก ไปปิดฉากด้วย Catching Ballad โอเคนะครับ ตาสุดท้ายเลยนะ เออ ผม ผมเห็นคนอื่นเขาใช้ทีมนี้อยู่ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองนะ สำหรับทีมไอ้ฟูลมนุษย์อันนั้นอะ เดี๋ยวนะ อ่า ขอเคลียร์ก่อน เอา Shadow ตีไม่ได้นะครับ แล้วก็เราน่าจะต้องเคลียร์ อ่า ลืมชื่อแล้ว ไม่เจอ <laughs> อ่า อาร์เธอร์ ลืมไม่เจอนานไง อ่ะ ไป ฟาดก่อนห้ามใช้นะ skill เดียวอ่ะ ใช้ skill งูไป เนี่ย ตั้งแต่ผมใช้ไอ้ skill นี้มาของ อ่า อัลฟา ผมไม่เคย ผมไม่เคยจะแบบว่าลดการโจมตีได้สองใบเลย ได้มากสุดแค่ใบเดียวอะตลอดนะครับ อ่า Cashing คือประหลาดมาก่อนไงล่ะ อืม <laughs> นี่ลด buff ก่อนลด buff เออแล้วก็วินเด็กไบอ่ะ ตาหน้าเราน่าจะฟาดตายไหม เอออาโซบี เรียบร้อยโดนใบกันยกตีเอาชาโดสับชาโดไปก่อนแล้วกันแล้วก็แคชชิ่งบาลาดนะครับ ถ้าชาโดไม่ตายเนี่ยเราก็ น่าจะตาย <laughs> อีกทีเดียวอ่ะเอาเอาให้เอาให้ตายไม่ได้เลือดดำ ตายไหม โอเคผู้นำองค์กรไปละทีนี้เราก็เก็บคนต่อไปได้
力を示しなさい。
ไม่มี debuff แถม heal ได้ด้วยนะครับ เรียบร้อยเลือดเต็มนักตี้ทำงานหนักหน่อยนะละสล็อตนี่ผมว่าน่าจะใส่เป็นไอ้นั่นมานะผมว่าเขาน่าจะไม่มีละ
問題なさそうね。
นะครับเป็นไงกันบ้างเนาะกับสามตานะครับผมคือจริงๆก็อยากจะเล่นครบห้าตานะแต่ว่าเท่าที่เล่นมาเนี่ยตาหนึ่งมันใช้เวลา อ่าขั้นต่ำก็ สองถึงสาม นาทีแล้วนะครับมันไม่ได้เป็นตัวที่อ่า damage จัดจ้านขนาดนั้นนะครับไม่เหมือนกับทีมของเฮลเนาะที่อ่าโผล่มานี่ก็คือฟาดฟาดกันแล้วก็ตาต่อไปได้เลยนะครับนะ อ่ามันนานนะเออผม แล้วก็ ประมาณนั้นนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครนะคือถ้าเกิดใครจะเล่นเป็นทีมของ collab แบบ full อ่ายังไงก็ต้องมี full team นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆเนี่ยมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับอย่างถ้ามีอัลฟาเนี่ย อ่าก็เล่นเป็นทีมของคิงก็ได้นะครับแต่ว่า sup อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมว่าเพราะว่า sup ก็อาจจะต้องไปใช้อ่า เฮลบัมนะครับสีผมจริงๆคือใช้สีไหนก็ได้แหละครับเอาแค่อ่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะครับนะของเฮลบัม อาจจะไม่หนาเท่านะผมคิดว่าอ่า ถ้าเกิดมีอัลฟากับเบต้าก็ทีมคิงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีแค่ชาโดก็ไปเล่นทีมมนุษย์ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่าแนะนำว่าถ้าจะเล่นมนุษย์เนี่ยควรจะมีนาเซียนติดไว้นะครับนะติดไปด้วยนะครับทีมมันจะถึกขึ้นมากๆนะครับนะ อืม ส่วนถามถ้าเกิดใครที่ยังไม่เปิดแล้วถามว่ามันอ่า ชนะเฮลได้ง่ายไหมคือเอาตรงๆเนี่ยเท่าที่ผมเจอทีมเฮลมาเนี่ย ค่อนข้างลำบากพอสมควรนะ คือทีมมันเหมือนออกมาแก้ทางเฮลก็จริงแต่ว่ามันก็ ขึ้นอยู่กับการ์ดบนมือเราก็ทีมฝั่งตรงข้ามที่เจอด้วยถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามหนาหน่อยเนี่ยคือ อ่าทีม Shadow มันปิดยากนะครับนะ อ่าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทีม Shadow ก็ยังแพ้มิลิมนะ นะถ้าโดนเปิดก่อนนี้ยังไงก็เสร็จแน่นอนนะครับต่อให้เปิดทีหลังเนี่ยผมก็เคยโดนมิลิมเก็บนะต่อให้มี buff อ่าของอัลฟาแบบ full แล้วนะครับนะ ก็ยังโดนมิลิมเก็บได้อยู่ดีนะครับนะ ซึ่งก็อันนี้ก็อาจจะต้องวัดดวงนิดนึงนะครับเวลาเจอกับทีมเฮลนะพอเข้า turn ฝั่งตรงข้าม turn แรกเนี่ยมันอาจจะเห็นผลเบาก็จริงแต่ถ้าเกิดเราเก็บฝั่งตรงข้ามไม่ได้สักตัวหนึ่งใน turn ถัดมาเนี่ย อ่ามันฝั่งตรงข้ามก็จะเริ่มตีแรงแล้วนะครับ อ่าเวลาเก็บไม่ได้เนี่ยคือโดนแรงมากๆนะครับส่วนส่วนมากก็คือจะเหลือแต่ Shadow อยู่บน field แล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะคิดว่าจริงๆมันควรจะมีตัวที่อ่าล้าง buff นะ จริงๆ ถ้ามีตัวล้าง buff อะอ่าทีม Shadow มันน่าจะเก็บ Hell ได้ไวกว่านะครับ เพราะว่าทีมทีมตอนนี้มันไม่มีตัวล้าง buff เลยนะสำหรับ full ของ collab อะเออประมาณนั้นแหละนะครับนะ ส่วนตัวผมก็ให้ให้มันเล่นสนุกดีนะครับ แต่ว่าอ่าไม่น่าเจอ ผมคิดว่าไม่น่าเจอทีมนางฟ้าหรือว่าปีศาจเนาะเพราะว่าอ่าเอามาก็ไม่คุ้มนะครับ มันยังมีทีม Hell เยอะมากๆนะตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ใน arena เนี่ยผมก็ยังเจออ่า Hell เยอะกว่า Shadow นะครับนะ ผมคิดว่าส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าอ่าคนน่าจะเปิดได้ไม่ครบ full ตี้นะครับนะก็เลยไม่ค่อยเจอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะก็รีวิวคร่าวๆสำหรับทีมนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์อ่าผมจะทำสรุปกิจกรรมของอ่า collabo ให้นะครับนะ ก็จะมีตีบงตีบอสใหม่นะครับบอสอ่าอินดูล่านะครับ ถ้าจำชื่อผิดขออภัยนะระดับ Chaos นะครับ แล้วก็อ่าบอส Shadow นะครับบอส Shadow ตีไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะถ้าเกิดมือใหม่ก็ normal ก็ได้นะครับนะอ่าไม่ยากเท่าไหร่นะเท่าที่ผมเล่นมานะครับนะเดี๋ยวไว้ค่อยเพิ่มเติมให้อีกทีตอนวันจันทร์นะครับ ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าอ่าใครที่ยังไม่เปิดก็จะสามารถตัดสินใจได้นะครับ ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดเนาะแต่ส่วนตัวผมว่าเปิดไว้มันก็โอเคนะครับ เพราะว่า beta เนี่ยแต่อย่างน้อยเปิดได้ beta ก็จะดีดีกว่านะครับ เพราะว่าอ่ามันเป็นตัว sup แล้วก็อนาคตมันอาจจะมีมีพูดตัวใหม่อย่างคิงร่างใหม่อย่างนี้ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าผมไม่น่ามีอะไรพูดแล้วอ่ะจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ